안녕하세요. 또 만나나요. <laughs> 안녕하세요. 또 만나나요. <laughs> เฮ็ดกิมจิจ้า เนี่ย มาจิเซโยกิมจิ <laughs> พี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากกินกิมจิบ่แพงดอกพี่น้อง เท่าไหร่วะสิบโล
สิว่าอยู่ผู้เดียวเป็นหยังคือ
สิบโล
มือสิบนิ้วบ่
สิบโลสามหมื่นสามหมื่นสี่หรือสามหมื่นห้านี่ค่าแพ็คปีน้ำพี่น้องแซ่บแซ่บน้ำจิ้มเพิ่นนี่แหละเซฟฝีมือแพรกรุ๊ปสรัม <laughs> มาจิเซยแซ่บหลายเด้อพี่น้อง
มันคุณไอเยอะไอหยังน้อ
เฮ็ดงานอยู่สองคนพี่น้องเฮ็ดงานอยู่สองคนมื้อนี่
สาม
เสร็จเร็วก็เลิกเร็วพี่น้อง
สามคน
โอ้คนนั้นคนนั้นบ่ได้มาเฮ็ดแผนกนี่คนนั้นขีดน้ำผักอยู่สองคนก็ท้ากิมจิยังยอมมาจิเซลห้างเทียกะเฮ็ดไปกินไปพี่น้องหิวข้าวขึ้นมาก็จับม้วนใส่ปาก <laughs> จังซี่แหล้วจังซี่แหล้วพี่น้องอืมมากิโซโยอืมอ่าแซ่บหลายแซ่บหลายผู้ใดสนใจก็มาเด้อจ้าคู่ผัวเมียเพิ่นรับงานอยู่นี่สบายปลอดภัยพี่น้องเงินชัวร์เฒ่าแก่ก็ชัวร์พี่น้องผู้ชายล้านแปดผู้หญิงล้านหกพี่น้องนะแต่ว่าตอนนี้บ่ทันขึ้นดอกมีคนมาเพิ่นจังสิขึ้นให้พะนะ <laughs> มาเด้อที่ได้ขึ้นน้ำแน่ <laughs> โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายอยากไปเฮ็ดอยู่บ้านเด้มีคนกินเป็นที่เฮ็ดขายเปิดบริษัทเด้อพี่น้องเปิดโรงงานเด้อพี่น้อง <laughs>